ตายห่าแล้ว นี่ฉันลืมกินข้าวเหรอเนี่ยโอ๊ย แล้ว นี่ก็ไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อเย็นวันซืนเลยด้วย หิวจังเลยอ่ะโอ๊ยโอ๊ย หรือจริงๆฉันปวดขี้กันแน่ โอ๊ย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  โอ๊ย โอ๊ย พอโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยพอแล้ว ไม่ต้องกดซาวแล้ว โอ๊ย หิวมาก แล้วอีกอย่าง เงินดิจิตอลวอลเล็ตก็ยังไม่ได้ บ้านป่าเมืองเถื่อน โอ๊ย หิวก็หิวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยฉันยังตายไม่ได้ฉันฉันโอ๊ยฉันโอ๊ยโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ ฉันยังมีภารกิจที่ต้องทำ ยังมีภารกิจที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่ฉันจะต้องทำ พวกเธอ ฉันสวยไหม ขอโทษนะ ตอแหลค่ะ ดูยังไงก็พี่หนูแม่มค่ะ ก๊อฟ แหม คอนเสิร์ตเริ่มเลทหน่อยแล้วมาเล่นกู ก็ได้ โอเคโอเค โอเคกูจะเข้าแล้ว ได้ นี่มันเคาะขนาดนี้แล้วอ่ะ ไม่มีคนเปิดประตูใช่ไหมไม่เป็นไร เจอกัน อุ้ย ของทาน แอปเปิล มะละกอ กล้วย Orange ได้ นี่เมื่อไม่มีใครอยู่ ฉันก็ถือวิสาสะ ทานเลยแล้วกันเนาะ
Hi. คนหายหัวพวกเราคนแพ้เจ็ดคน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 หายหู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 เจ็ดคนพวกเราคนแพ้เจ็ดคนนะเจ็ดคนเจ็ดคนเจ็ดคนพวกเราคนแพ้ ผม มีชื่อว่าด็อก เป็นผู้นำกลุ่ม สุขุม รอบคอบ ผมมีชื่อว่ากัมปี้ หล่อ ใจเย็นแถมไม่ขี้โมโหด้วย หล่อ โอ้ เฮ้ย
ถึงคิวแล้วเหรอ
เออ
ยังไม่ยังไม่ได้นอนเลยพี่แป๊บนึง สวัสดีค่ะ เอาใหม่
โอ้ย
สวัสดีครับผมชื่อสลีปี้ เป็นคน
สบายสบาย
ครับสบายสบาย
สวัสดีครับ ผมชื่อแฮปปี้นะครับผม ผมเป็นคน friendly เพื่อนซี้ทุกคนครับ จำสักเพลงเลยไหม
ขอโทษนะฝุ่นเยอะนิดนึง สวัสดีครับผมชื่อสัผมชื่อซานิซี่ฮะ อืมเป็นคนสุขภาพดีสุดๆไปเลย
ทางนี้
โทษ
เป็นไรอ่ะ เป็นไร เข้าไปดู เป็นไร ไปดูหน่อยไหมไปไปดู
เป็นไรเป็นไร
ไปวะ
สักห้าพันสามพันสี่พัน
สามพัน
สาม
สามพันเหรอใช่ไหม ผม กลิ่นแรงมาก
กูเมื่อกี้
ผมชื่อโดบี้
เด็กสุดในกลุ่ม น่ารักที่สุดในกลุ่มด้วยครับ ใช่ไหมใช่ไหม
ไอโห ไอโหพวกเราคนแค่เจ็ดคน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 ไอโห ไอโหไอโหไอโห
อะไรอะอะไรอะ
ใครมานอนในบ้านคนแบบนี้วะ นี่มันบุกรุกอะไรกัน ลูกพี่ลูกพี่ครับผมลูกพี่ครับลูกพี่ครับผม ลูกพี่ครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย
หนักแล้วนะ
เออคุณใจเย็นแล้ว ใจเย็นสิครับผม
เดี๋ยวนะ
อะไร
นอนไม่ขยับเลยอะ ดูจากท่าทางแล้วนะ การที่เขานอน แน่นิ่งแบบนี้ ดูจากท่าทางแล้ว นี่คิดว่าเขาต้อง
ฮะ ต้อง
ง่วง ยอมแล้วนะ
อะไร
สะกิดเหรอ
โอ้
สะกิดสะกิดทำไมอ่ะ
สะกิดผิดคนพี่ด็อก สะกิดผิดคนครับผม
ด็อก ฉลาดด็อก ฉลาด
เอาใหม่นะครับทุกคน เอาเลยด็อก หนึ่งสองสาม action สกิดเฮ้ยนี่ เอาเลย เอานะ เอา เฮ้ย
เก็บดิ จริง
ไม่ขยับอ่ะ
อีกทีไหม
เอาดีไหมครับ
เอาเอาลงมา เอาอีกสักรอบเอาลงมานิดนึง
ลงนิดนึงเหรอ
อาจจะไม่ดัง
ลง ลงนิดนึงเหรอ อีกนิด อีกนิดครับน้อง เดี๋ยวนะ ไปขึ้นไปนิดนึงขึ้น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  โอเคโอเคไปจริงครับผม โอ๊ย จามไม่รู้เวลาเลยเนาะ เออ โอ้ผลไม้น่ากินซ่าโอ้โห เฮ้ย
อะไร
ทุกคนครับผม ครับ นี่มันสาวน้อยน่ารักนี่นา เฮ้ย มาติดปาก
ฮะ
โอ้โห
เป็นไร ทำนองโรแมนติกมา
ตอบได้แบบเนี้ย ไปผมเลยครับ ห้ามหน่อยห้ามหน่อยห้าม พอแล้ว
ห้ามละ
เขานอนเหมือน เหมือน เหมือนเจ้าหญิงค่ะ เจ้าหญิงนี่ มาเลยนะฮะ ฉันนี่ฉันจามแรงขนาดนี้ ยังไม่ตื่น หรือว่า หรือว่า โอ้ย เหยียบตีนเขา
เบสิก
อีกรอบนะ เหยียบตีน ตาย ตาย เฮ้ยเดี๋ยวมาตายในบ้านคนแบบเนี้ย นี่มันจับกันยังไง ลูกพี่ใจเย็นครับโอ้
เออ โฟร์อีฟนะไม่ใช่โฟร์คิง
เออเมื่อกี้ก็โฟคิง หล่อซะด้วย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาไงอ่ะ
ใจเย็นนะเว้ยหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกฟังนะ happy หายใจเย็นใจเย็นหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าเราต้องไม่เลิ่กลั่กเราต้องไม่เลิ่กลั่กมันไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรเลยเราต้องใจเย็นโอ๊ย เมื่อไหร่
มันตายได้ไงวะ ทุกคนครับเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทุกคนครับ ทุกคนครับ
อะไร
แอปเปิ้ลครับ
เออ
ไม่ใช่ครับคือคือ
อะไรอะไรอะไร
อืม ดูจากซากวีเนี่ยที่ติดอยู่ที่แอปเปิลนี่ กับรูปลักษณ์ปากและฟันของคุณหญิงนี่ ไม่น่าใช่คุณหญิง น่าจะเป็นคุณป้าท่านหนึ่ง โดบี้ว่าแอปเปิลผลนี้คือแอปเปิลอาบยาพิษที่ทำให้คุณป้านี่เสียชีวิตครับ หรือว่า
จะเป็นคดีฆาตกรรม
ครับพี่ด็อก ดูจากรูปการแล้วคุณป้าท่านนี้น่าจะหลงป่ามาเป็นเวลานาน และด้วยความหิวโหย เมื่อคุณป้าได้พบกับบ้านของพวกเรา คุณป้าจึงรีบพังประตูเข้ามา ก่อนที่จะเจอแอปเปิลผลนี้ และกินมันลงไปโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นแอปเปิลอาบยาพิษ จนเสียชีวิต ในที่สุดครับ
ฮะ แอปเปิลอาบยาพิษอย่างนั้นหรอ นี่มันแอปเปิลในบ้านเราไม่ใช่หรอ นี่ไง หายไปลูกหนึ่งจริงด้วย
ไอ้ขโมย
แล้วแอปเปิลอาบยาพิษ มันมาอยู่ในบ้านเราได้ยังไง
ชิว คนที่รู้ ว่าพวกเราต้องกินผลไม้ก่อนทานมื้อเย็นเป็นประจำ ก็มีแค่พวกเราเท่านั้นนะครับ
งั้น ฆาตกร
ก็คือหนึ่งในพวกเราเจ็ดคนนะสิ เป็นไปไม่ได้ เราเจ็ดคนรักกันจะตาย จะทำแบบนั้นไปทำไมอ่ะ
รักกันรักกัน แน่ใจเหรอน้องโดปี้พวกเราเจ็ดคนรักกันจะนาอีฟไปอะปะ
เฮ้ย ทำไมพูดงั้นนะพี่สลิปปี้ พวกเราไม่ได้รักกันหรอกเหรอ
เราเรารักกันไง
ตับปี้
เป็นไรกันเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนครับผม เฮ้ย มีไอเดียครับผม เอางี้ไหมเรามาช่วยกัน
เก็บศพหญิงสาวคนนี้
ไปฝังข้างบ้านดีไหมครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงครับ มาเดี๋ยวผมเริ่ม
ช้าก่อน
แฮปปี้ นี่นาย กำลังเปลี่ยนเรื่องเพื่ออำพรางคดีหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย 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 อะไรครับผม ผมผมมีพิรุธขนาดนั้นเลยเหรอครับ เพราะว่าจะทำตัวเป็นปกตินะครับผม เพราะว่าจะเป็นคน friendly กับทุกคน ไม่เคยโกรธใครเลยด้วยซ้ำไปอ่ะ แต่ถ้าเป็นกรัมปี้ก็ว่าไปอย่าง
เฮ้ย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 
อ้าว คนหล่ออย่างกัมปี้เนี่ย เขาไม่วางยาใครหรอกเว้ย ถ้าไม่ชอบขี้หน้า ก็จับไปเลยเว้ย ไป ไปดับ อะไรอะ
อะไรขึ้นอ่ะ
น่ากลัว น่ากลัวมากเลย พี่ผมปั๊บ พี่ผมปั๊บ
กูไปกูไปอย่ามา
โอ้ย โอ้ย ขยันพูด แล้วกูหลับจริงด้วย ใจเย็นๆพวกแกโอ้ นี่ อย่าเพิ่งตกใจฉันยังไม่ได้ตาย
อ้าว ไม่ตายเหรอคะ สะโพกผาย ไหล่กว้างหน้าหัวแบบ ชอบ
เออ เธอชอบเราเหรอ เอาจริงๆนะ ชุดนี้เรายังไม่ชอบตัวเองเลย
เดี๋ยวก่อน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  เมื่อกี้อะ ลองเช็คชีพจรแล้วนะ แน่ใจว่าไม่ หรือว่า you fat โอ้ โอ้แล้ว
แรงมาก
จบ จบ จบไม่เล่นบทละไม่เล่นบทไม่เล่นบท
คืนนี้มึงเจอกูใน X แน่ บูลลี่
แล้ว แอปเปิลอาบยาพิษนี่เหรอคะ
จริงสร้างมีเดียก็ยังติดเลย ทำฟันที่ไหนวะ
ใครเอาแกเจ็ดคนมารวมกันเนี่ย
ชลากร
อ๋อ คนนั้นใช่ไหม ก็คนเดียวกับให้กูแต่งตัวแบบนี้นี่แหละ เดี๋ยวพวกเธอใจเย็นๆคือ คือมันแอปเปิลมันไม่ได้อาบยาพิษคืออย่างนี้คือฉันเนี่ยมาทำภารกิจในป่าแล้วก็ฉันหิวโอเคฉันอ้วนถูก ฉันกินแล้วฉันก็แค่หลับไปเท่านั้นเองจนได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายของพวกเธอเนี่ยก็เลยตื่นขึ้นมา
เว้ย
โอ้ย
ถ้าอย่างนั้นอะ นอกจากเป็นผู้บุกรุกแล้ว ก็ยังขโมยของคนอื่นกินอีกเหรอ
โอ้ใช่
ใช่ใช่
แรงมาก
น่าไม่อาย หน้าด้าน หน้าทน หน้าหมา น่าเกลียดครับ
โอ้โห แอปเปิลคำเดียวนะเนี่ย แดกหมดไม่รุมกระทืบฉันเลยเหรอ พวกเธอใจเย็นๆก่อนคือฉันไม่ได้บุกรุกอะไรทั้งนั้นนะฉันฉันมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกพวกเธอ
ไม่เย็นไม่เย็นไม่เย็นไม่ฟังอะไรทั้งนั้นนั่นแหละ
เอ้ย
ไป ชิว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 
Get out
Lost Go away ครับ
Far far away. ทางนี้ครับพี่
ทางนี้ครับพี่
ทางออกครับผม ป้า
เปิดประตู
ป้าผมบ๊อบ
จบตรงนี้ได้ไหม พวกเธอใจเย็นพวกเธอใจเย็นๆฉันยังไม่ได้พูดเรื่องสำคัญเลย พูดไปเธออาจจะไม่เชื่อ
พูดไปก็ไรบอย
เจออย่างนี้ก็บ่อยบ่อย
เจอกัน ไรบอย
ไปเล่นก็ได้
เล่นกันเองเถอะ
โอ้ยยังไม่คุ้มค่าตัวเลย
พูดไปเธออาจจะไม่เชื่อ
เออ
จริงๆแล้วเนี่ย ฉันเนี่ย เป็นคนตั้งชื่อพวกเธอ ด้วยตัวฉันเอง
หืม ชื่อไหนชื่ออะไร
หมอ
บ้า
การที่เธอได้มาอยู่ในป่านี้
โอ๊ย
ส่วนหนึ่งก็มาจากฉันเองแหละ
เฮ้ย
จะให้ฉันพูดชื่อจริงของพวกเธอไหมล่ะ
อย่าบอกนะ
ชื่อเก่าเหรอ
มารตี สุกันดา ศรีสุวรรณ
น่าเกลียดที่สุด
ไม่ชอบ สุพรรณี
เฮ้ยทำไมผมดำอ่ะ
ศรีรัชโย
โอ้ยยาว
มาตาลดา
เรียกชื่อนี้ไม่ถนัดเรียกที่รักดีกว่าคะ
ส่วนเธอ
อืม
อาหาอาโหอาเฮอาหอโอโหอาเฮ อย่าได้ตั้งชื่อไอจียากแบบนี้อีกนะ เธอแปลกใจเลยสิ ว่าทำไมฉันรู้ชื่อจริงของเธอ <laughs> เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ฉันเนี่ย คือพ่อของพวกแกเอง
เฮ้ยไม่ใช่
ไอ้ไม้นี่ก็ใส่ยากเลย
ไม่เชื่อหรอก พ่ออะไรมาโผล่ป่านนี้วะ
เออใช่
จริง
เธอ
ไม่เชื่อ ถึงว่าเราจะลำบาก
ฉันเนี่ย คือพ่อแท้ๆของพวกเธอ เธออาจจะยังไม่เชื่อเท่าไหร่ แต่ เธอตั้งใจฟังดีๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ผีจ่อปากมาพูด คนที่มาปวดหัวแล้วรวมกันเจ็ดคน
เขายังไม่สบาย
ขอโทษนะ อันนี้เตรียมมากะฮาเลยเมื่อกี้
โอ้
ตั้งใจ
ใจกันแบบ
I am your father. เงียบ บ้าบอ <laughs> ฉันจะบอกพวกเธอนะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ฉันคือพ่อของพวกเธอเอง
อ๋อไม่จริงอ่ะยังไงก็ก็ไม่เชื่อ พ่ออะไรจะมาโผล่ป่านนี้วะ
จริงใช่พวกเราอยู่ในป่ากันเจ็ดคนมาตั้งนาน
ถึงว่าเราจะลำบากอ่ะ ไม่เคย เราไม่เคยต้องหาของกิน ไม่ใช่เราหาของกินเองตลอด เราไม่เคยพึ่งพาคนอื่นเลยนะ ใช่ สำหรับโนปี้นะ มีพี่หกคนอ่ะ ก็เหมือนมีพ่อหกคน ถึงแม้ว่าครอบครัวเราจะเป็นครอบครัว มีกันเจ็ดคนเจ็ดคนเจ็ดคน แต่เราก็ไม่ต้องการคุณหรอกค่ะ
พวกเธอใจเย็นก่อน ถ้าฟังไปเธออาจจะเปลี่ยนใจ ที่จริงแล้วเนี่ย บ้านของพวกเรา รวยมากนะลูกๆ
แค่ไหนอะแค่ไหนอะ
<laughs> ถ้าถามว่ารวยแค่ไหน วันก่อนเพื่อนพ่อโทรมาบอกว่าอยู่หน้าบ้าน เจ็ดวันแล้วยังไม่ถึงเลยลูก
โอ้
บ้านเราใหญ่มากเลยอะพ่อทางเข้าอ่ะ
ใหญ่มาก
ไม่ได้ใหญ่ลง จะบ้าหรือไง บ้านเรารวยมากรวยจริงๆ <laughs> สองสามเดือนนี้ไม่ได้ดูข่าวว่าพลอยก็ซื้อหุ้นเลยลูก เชื่อพ่อเถอะ กลับไปอยู่กับพ่อเถอะ กลับไปใช้ชีวิตแบบ luxury ดีกว่า
จะมาเรียกตัวเองว่าพ่อตอนนี้ทำไมมาขอโทษทำไมตอนนี้ จะมาเรียก โอ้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 
โอ๊ย ขำอะไร
ถ้าอยากเป็นพ่อพวกเราอะ เราจะมาขอโทษตอนนี้เนี่ยนะ หนูว่ามันเบสิกเกินไป เรารับคำขอโทษ เป็นเงินสดเท่านั้น
โอ้ใช่ จริง ใช่ ต้องเห็นด้วย
อย่า
อย่าถูกต้อง เป็นความคิดที่ดี ใช่
เด็กคนนี้มันเหลี่ยมเหลือเกิน ได้ ได้เลย
และแล้วคนแคระทั้งเจ็ดก็ได้รู้ความจริงที่เก็บซ่อนมานาน และได้พบกับพ่อที่แท้จริง ทั้งหมดเดินทางขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว กลับไปยังอภิมหาคฤหาสน์ราชวัง เพื่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป กับพ่อแท้ๆของเขา และได้เรียนรู้สัจธรรมของชีวิตที่ว่า เงิน แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง